สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ผู้ชายดีๆ ผู้ชายที่จริงใจสมัยนี้ หายากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรครับ คนที่ดูเหมือนจะใช่ กลับไม่ใช่ เหมือนจะจริงใจ แต่กลับไม่จริงจัง แล้วจะรู้ได้ยังไง ว่าเขาคนนี้จะมาไม้ไหน จริงใจหรือแค่หวังอะไรในตัวคุณ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 สัญญาณปวดใจ เขาไม่จริงใจกับคุณนำมาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น ตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 มามาหายหาย ผู้ชายที่ทำตัวพลุบพลุโผล่โผล่อยากมาตอนไหนก็มา อยากจะหายไปก็หาย ไปไหนไม่เคยบอก โทรไปไม่ค่อยอยากจะรับ ปล่อยไว้นานแล้วค่อยโทรกลับมา โดยเฉพาะช่วงเทศกาล อย่าหวังจะได้เห็นหน้า เป็นสัญญาณแว่วๆว่าเขาอาจจะซุกใครไว้อีกคนก็เป็นได้ครับ ข้อที่ 2 มือไวเป็นปลาหมึก ผู้ชายที่เป็นประเภทปากว่ามือถึง หาโอกาสถูกเนื้อต้องตัวคุณตลอดเวลา จับนั่นจับนี่ หรือแม้แต่ชอบใช้สายตาลวนลามคุณ ห้ามก็ไม่ฟัง ระวังให้ดีครับ คุณอาจจะเจอพวกผู้ชายที่หวังฟันแล้วหนีเข้าให้แล้วล่ะครับ ข้อที่ 3 ตกลงเราเป็นอะไรกัน ลึกซึ้งแต่ไม่ถึงแฟนสักที ไม่รู้สถานะจริงๆตอนนี้ต้องใช้คำว่าอะไร ไม่เคยขอคบ ไม่เคยทำให้ชัดเจน นอกจากจะเป็นการไม่ให้เกียรติกันแล้ว อาจจะแปลได้ว่าเขาไม่ได้คิดจริงจังกับคุณ เป็นแค่คนควงเล่นๆ เบื่อก็ทิ้งได้ง่ายๆครับ ข้อที่ 4 ดีแต่ปาก ผู้ชายที่ปากหวานชอบพูดให้ความหวัง พูดให้รู้สึกดี หลอกให้รักให้รอ แต่ไม่เคยทำได้อย่างที่พูด บอกจะพาไปเปิดตัว บอกให้รอวันของเรา แต่ก็เหมือนว่าวันนั้นจะไม่เคยมีจริงครับ ข้อที่ 5 ห้ามล้ำเส้น เขาสร้างกำแพงที่หนาจนคุณไม่สามารถข้ามไปสู่โลกส่วนตัวของเขาได้ รู้จักเขาแค่ในมุมที่เขาอยากให้รู้ ห้ามก้าวก่ายเรื่องส่วนตัว คุยกันแต่เรื่องทั่วๆไปครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 5 สัญญาณปวดใจ เขาไม่ได้จริงใจกับคุณ จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา อย่าเสียเวลาอยู่กับคนที่ไม่จริงใจนานนักนะครับ ถ้าเขาไม่ชัดเจนก็ถอยออกมาจะดีกว่า มีแต่เสียเวลา มีแต่เสียใจเท่านั้นครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ